อ๋อ
วันนี้เราจะมาเล่นแสงกระสือ
เดี๋ยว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 ลูกเปิดให้
ไอตูอยากอินมาก ไอตูอินมากเลยทุกคน
ปล่อยแล้ว อันนั้นปล่อยปล่อย
ลุงอาร์ตปล่อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดิปล่อย
อาร์ตปล่อยเลยอาร์ตปล่อยเลย
ปล่อยก่อน
อาร์ตปล่อย
ปล่อยแล้วเนี่ย
โอ้ทุกคนดูสิ
ไปแล้วไปแล้ว
กระสือไปนู่นแล้ว อุ้ยอุ้ย ฮะ
พังแล้ว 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 พอแล้ว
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 มันพังแล้วลูกพังแล้ว
ดูหน้าอาตูสิคะ
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวพวกเราต้องไปหลบ
เดี๋ยว
หลบตรงไหนดีวะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวมันโดนมือลูก
ไปแล้ว
ดูดูทุกคนดูดิ ไอ้ตู เราเจอซากแล้ว
ไม่ติดแล้ว ไม่ติดแล้ว
ไอ้ตูมาแล้ว
ลงไปยายจ๋ากันยายจ๋าร้อน
ดูหน้า
บ้าน
แล้วปวดหัวด้วย
คือข้างเดียว
กันก็ เปิดหลายรอบแล้วอาตู โคตาสโกตา โน สง่ายง่ายมาตะกีเลยมาตะกี มาตะกี มาสง่าย มาตะกี มาตะกี เจ้
ไปไหน
ตอนนี้นะคะเราก็เลิกเล่นแล้วนะ ขอบคุณทุกคน
ไหนไหนนี่ฟินอยู่นี่